สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นหลังเลิกงาน วันนี้เราจะมาดักตะคัดกันที่คลองส่งน้ำนะครับ ตอนนี้เขาปิดน้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลงดักกัน แต่ไม่ใช่ตรงนี้หรอก เราต้องขี่รถไปอีก สวัสดีตอนเย็นบรรยากาศ สวัสดีตอนเย็นครับผม เดี๋ยวเรามาดักตะคัด มาดักมองกัน มารอลุ้นกันว่ามันจะมีตัวไหม แต่ลุ้นไปด้วยกันครับผม อ่ะขี่รถไปอีกสัก ประเดี๋ยว อ่ะครับ ลงตะคัดกัน จะมืดละ กว่าจะมาถึง โอ้ยขอให้พันกันละกัน ลงตะคัดให้มันชอบพันกัน ยิ่งรีบมันยิ่งพัน เดี๋ยวเช้ามาลุ้นกัน ว่าตะคัดจะอยู่ป่ะ โอ้พันละพันละพันละ ลงตะคัดค้างคืนเนี่ยเบื่ออย่างเดียวปู ปูนา ชอบมาติด โอ้ย อะไรเนาะเนี่ย ลงตะคัดก็เบื่อตรงนี้แหละ นี่ว่าลื้อมาแล้วนะสางมาแล้วนะ จะมืดแล้วนะ ครับลงเสร็จละ เดี๋ยวเช้ามาลุ้นกันว่าจะมีปลาไหม แต่ต้องลุ้นว่าตะคัดยังจะอยู่หรือเปล่า ต้องลุ้นอันนี้ก่อน ถ้าหายก็ซวยอ่ะ เดี๋ยวเช้ามาลุ้นกัน ขอให้อยู่ขอให้อยู่ โอเคครับกลับก่อนเดี๋ยวเช้าเจอกัน สวัสดีตอนเช้าครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บมองเก็บตะคัดกัน เดี๋ยวไปลุ้นว่ากันว่ามองยังอยู่ไหม หรือว่าหายไปแล้วไปครับไป ด้วยกันเลย ไปครับไปเก็บมองเก็บตะคัดกัน อ่าครับมาถึงละ แต่ตะคัดยังอยู่เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเดินดูก่อน อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ เดี๋ยวเราลงไปดูปลากันเลย ว่ามันจะมีปลาติดไหม อ๋อ ดูจนจะสุดสายแล้วนะครับปลาไม่ค่อยติด ตรงนี้ปลาไม่ค่อยติด คิดว่าปลาจะอยู่ในคลองนี้นะแต่ไม่อยู่ หรือยังไงก็ไม่รู้ ใส่จะได้พอแค่ทอดสักมื้อหนึ่ง พอได้กิน ปูอีกละ ตัวปัญหาจริงๆปูหินเนี่ย ปลาลิ้นหมา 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 ไปไปปล่อย เอาไปเลี้ยงได้ไหมเนี่ย ฮะ เอาไปเลี้ยงกับปลาตะเพียนได้ไหมเนี่ย ลิ้นหมาเนี่ย ไป ตัวนี้ปลาขยอกนะ ปลดยาก เพราะว่าเงี้ยงมันจะชี้ไปข้างหน้าตรงสันเนี่ย มันจะชี้มานี้ ปลด ปลดไม่ค่อยออก มันจะมาติดอยู่เนี่ย อืมขาด ถ้าขาดแล้วออก อืม อืมเอาไปซะละ ยังอยู่ เอาไปทอดกรอบๆกินกับน้ำพริก ขาดก็ขาดไปเถอะ ปลดยากอย่างนี้ นี่ก็ปลาขยอกทั้งคู่เลย โอ้ถ้ามันติดอย่างนี้ก็ดีดิ ไม่ไม่ค่อยติด ปลาไม่ค่อยติดวันนี้ เขามาดักไปหมดแล้วก็ไม่รู้ เพราะเรามาดักวันหยุด เดี๋ยว ให้ดูปลาไปก่อน กลับมาปลดทีหลัง โอ้สุดละแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูปลารวมกันที่บ้าน เก็บ ปลาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู ว่าได้ปลา กี่ตัวกันที่บ้าน วันนี้ปลาติดไม่เยอะ ดูสภาพมันน่าจะมีปลาเยอะๆนะแต่ดู แต่พอติดแล้วติดไม่กี่ตัวเอง เดี๋ยวไปดูปลารวมกันที่บ้านครับผม อ่ะกลับมาถึงบ้านนะครับนี่คือปลา ที่เราได้กัน ได้มาพอได้ทอด ไม่เยอะ เป็นพวกปลาตะเพียนปลาขาวสร้อย ไข่นุ้ย นุ้ย สวัสดี นุ้ย ไข่นุ้ย ดวงดีอะดวงดีเล่นไม้กวาดอีกแล้ว เล่นไม้กวาดอีกแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไร นั่งพุงพุยอะไรนุ้ย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิชัยบุญโสม ชาแนล ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ